สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
อืม
ผมได้รับคำสั่งจากท่านสวป ให้มาดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณงานแล้วก็บนเวทีแห่งนี้นะครับ ถ้าตรงไหนไม่สงบผมไม่ไปนะครับผมจะไปตรงไหนที่มันสงบนะครับเพราะผมเป็นผู้รักษาความสงบ ท่านครับท่านครับท่าน
ครับครับครับ
หมอลำนี่จะลำตอนนี้เลยใช่ไหม
ครับครับครับโอ้ท่านครับเป็นเป็ดก็จะใครดีเนาะ
ให้ดกวันนะ
เออ คุณตำรวจครับ
ครับผม
เอาทำไมสูตรถึงงอนฟันนั้นล่ะครับ
ผมผมชอบกินลาบเป็ดครับ
ชอบ
ใช้เกี่ยว
ทองสงสัยลงพุง
ไม่ใช่ ผมเป็นโรคตับ
เอ๊ะเป็นเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยผมเป็นหลายปีแล้วครับเป็นหลายปีแล้ว
อ๋อไม่น่านะถึงได้ใส่เกือบแตะ
มันใกล้เกษียณผมเลยไม่ซื้อไม่กี่วันผมเกษียณแล้ว
ครับครับ
อันนี้หมอลำใช่ไหมครับ
หมอลำครับ
หมอลำ
เนอะนึกว่าหมอลิง หน้าเหมือนลิงนะเราเอาเอาลำไปน้องๆวัยรุ่นเยาวชนอย่าทะเลาะวิวาทนะครับ ถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะ ดูแล
อันคุณตำรวจค่ะ
ครับ
อันมารักษางานวัดดีค่ะ
ถูกต้องครับคุณยาย
พูดคำมารักษางานเอาทั้งสี่ยายสิบอกแนวหนึ่ง
อะไร
เรียกขึ้นมานั่งเก้าอี้น้ำยายพี่มา
เอาคุณยายมีน้ำใจมาจากไหนเนี่ย
นี่ละอยู่บุรีรัมย์นี่ละ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมานั่งชั้นสองเนี่ย
เวลาคนตีกันผมจะได้มองเห็นไกลๆหน่อยขอบคุณมากยายขอบคุณ
ได้เอาหมอลำลำไป
อ่าอ่าไป
ไม่ยังเลยอ่ะ
หมอลำครับ
ครับ
หมอลำสิลำเรื่องหยัง
อันสิลำเลียงโบราณโบราณให้พ่อแม่ฟัง
เอาเรื่องไหนดี
อันเลี้ยงปิงกินยา
ฮะฮะ
เอาเอา
นี่เป็นไง
ปิงกินยา
ยากินปิง
เขาประยุกต์ไม่แล้ว
คนไม่ได้ยิน
เขาประยุกต์ไม่เป็นปิงกินยา
คุณยายอยู่บ้านไหน
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
พรุ่งนี้สองโมงเช้าคุณยายไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
เอายายเจอขอหาหยังคุณตำรวจ
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียการทรงตัว นั่งลงแล้วอย่าไปไหนหมอลำก็ลำไปไม่ต้องมาใส่ใจคนดูเขานะ ลำไปเลยอย่ามาสนใจอ้าว คุณยายขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ
ขอยันขอพ่อได้ไปเสียค่าปรับอยู่เนี่ย มันจะตายอยู่หนาหันแล้วเนี่ย อันคุณตำรวจคะ
อะไรเลยครับ
พรุ่งนี้ไปเสียค่าปรับที่โรงพักด้วยนะคะ
คุณยายย้อนสอนเจ้าหน้าที่
นี่
มีใบอนุญาตขับขี่ไหมย้อนสอนอ่ะฮะ
ก็แล้วสุดเทียกับผ้าไฟแดงเอาโลด
นั่น ผ่าไฟแดงยิ่งโดนปรับจับจับใหญ่เลยนะตอนเนี้ย
นี่
ตามสี่แยกไฟแดงตอนนี้ใครเลยเส้นขาวไปก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าจอมล้ำโดนปรับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
กระสร้างแล้วเขาก็เห็นไหมเนาะ
ไม่เห็นได้ยังไงทุกวันนี้นโยบายติดกล้องวงจรปิดทั่วประเทศ
กล้องนี้ยังเกาะ
กล้องวงจรปิด
อู้หันกล้องวงจรปิดข่อยว่าย่านดอก
แล้วด้านหนังสัตว์
กล้องจรเปิดยังย่าน
จะปิดทำไมและเนี่ยก็เหมือนกัน
ไม่ยัง
เวลาขับรถนะให้สังเกตป้ายเขาเขียนเตือนไว้เป็นระยะระยะทาง
โอ้
ถ้าตรงไหนที่เขาเขียนไว้ว่าทางโค้งอันตรายอย่าไป
นี่
ให้ลัดทุ่งนาไปเลย
เออดีดี
นะ
ที่บอกเขามันสิบอกเขาไปตายทอด
เอาลำไปลำไปแล้วอย่าลุกนะผมขอร้องนะคุณยาย ขอเตือน
โอ้ย
ไม่ได้ดูแล้วพี่น้องเอ้ยหมอลำอ่ะ
ทำไม
หมอลำจะตายแล้ว
ตายจะได้บ่รับที่รับ
เอาลำก็ลำไปสิไปโอยทำไมล่ะ
เขาเขียนไว้ว่าโอ้ยเนาะ
เอา
พ่อแม่โอ้ย
ไม่ อาด เอาปนี้ยังเอิ้นหาพ่อหาแม่อยู่บ่อยู่
เขาเขียนไว้ว่าโอ้ยพ่อแม่เอ้ยแต่ว่าน้ำเขาเบิด
กันแล้วลูกเขาซ้ำนี่แม่สิบ่ได้ค้อนใส่หมอมาบอดสนอก
โอ้ยแม่กูกับพ่อพ่อมึงกับพ่อมึงเด้
อย่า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 ทะเลาะกันถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะผมรักษาความสงบนะ
วี
เอาลำลำลำ
อารมณ์คนดีขึ้นหน้าตาได้ล่ะ
อยากหัก
เออ พ่อแม่เอ้ย โอ้ย เอา เจ้าต่างลาง ยังคือสิ่งใหญ่
โอ้ย
แต่นอล่ะเออ เอาพวกแฟนๆอยู่ทางใจ เย็นเย็นใจไว้จักหน่อย เดี๋ยวนี้แม่น้อย
หมอลำเราบ่มี
โอ้ย
บอกสินซักเพราะว่า
โอ้ย
เป็นแข็งมันอยู่ในดอกเขาอยาก
คุณยายนี่จะเอายังไงดีอ่ะ ครั้งที่สองแล้วนะคุณยาย
น่า
อย่าลุกต่อไปนี้อย่าลุกผมห้ามอย่าลุก
น่าเดี๋ยวยายจะจื่อไว้
นั่งลง
ค่ะ
ห้ามลุกนะห้ามลุกนะ ลำไปหมอลำ ลำไป
เอาพวกแฟนๆอยู่ทางใต้เย็นเย็นใจไว้จักหน่อยแม่นุ่งน้อยก็ลังปล่อยตัวพระเอกมาเจ๊กท่าเสนออายเพิ่นชม เอาพี่แห่ลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังแห่ล่ม
แหลมมันล่ะ
คือบ่ว่าแหลม
เอิ้นแห่ลมก็ได้เอิ้นแหลมก็ได้
ไม่แต่ว่ายายแหลมยายแหลม
ฮะ
พี่น้องคนมาหลายหลายในเจ้าล่ำนี่เสียงดี แต่ว่าขาดศีล
สินอะไรอีก
พระเอกตัวแท้เขาออกมาเขาจะมีศีลแม้แต่ยางเขามีศีลเนี่ย
สิน
เออพระเอกออกมาเขายาง
ดูเขาดูเขาเนี่ย
นี่มือในย่ำลำ
เออ
บอกแผ่นแป้งคือตั้งใจ เย็นเย็นใจไอ้หนักน้อย
โอ้ กระลำดีตัวละกะสั้นมึงรับอารมณ์สนะ
โอ้ย
ไอ้ก็ได้ใช้สุดมา
มารับน้ำสุดสนะ
ครับครับ เอาเอาเอา
โอ้มันคือลิงเสือหลักบักแดงใช่ไหมเนี่ย
เอาพวกแฟนๆอยู่ทางใส่
เอาเด้อ
เย็นเย็นใจไว้จักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะกูอบรมมาเนี่ย
แม่น้องน้อยกำลังปล่อยตัวพระเอกมาเจ๊กค่ะ
พระเอก พระเอกอย่าเฝ้าแล้วพระเอก
ต้นผ้าไปยังไง
เราเคลียร์ก่อน ผมบอกแล้วไม่อย่าอย่าว่าอย่าลุก
เอากระมัดสินพระเอกไหมเนาะ
พี่แหลมท้องยังมาท่านในเรื่องลม
จะลุกทำไมมันเป็นเรื่องของหมอลำเขา
หมอลำหมอลำมาโอ้
โอ้โอ้โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยรอ
นั่น
โอ้ย
ว่าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผู้ใหญ่เด็กกันนี่บัด
เดี๋ยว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 ลุกก่อน
พี่แหลมท้องยังมาท่านในเลิกลมหนี
ก่อนขอมึงลุกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ็บ
ห่างไปทางไหน
เป็นไงอยู่นี่
แม่มึงเอ้ยเจ็บอีหลีบาด
ว่าไปใส่
โอ้ย
เนี่ย
เพกเพก
อะ
ตำรวจเก็บตำรวจเก็บ
โอ้
ลุกทำไม
เก็บเก็บอีหลีนี่เนี่ยแม่
ขอโทษขอโทษขอโทษพี่น้อง
ไม่ตาย
โอ้น่าจืดป่ะหรอ
เป็นอะไรบ้าน
เก็บอีหลีนี่เนี่ย
เอินหมอเอินหมอให้นะ
เป็นอะไรบ้าน
โอ้
ไหวไหว
เก็บโอ้
อ๋อ
เก็บแค่ ยังเหรอ
ไปไหม
โอ้ย
ผู้ใดเป็นหีหนัง
อุ้ย
เพื่อได้ยินเสียงบึมบึมบึม
ที่ไปสาย
ฮะ
เอ้ย เจ้าเจ้าเป็นไผ
หมอท่า
หมอ
เจ้ากระบังสุดไงคือเจ้าสิขึ้นมาเป็นแมสซี่
หมอมาจะใส่
มาแต่โรงพยาบาลหนองคายนี่แหละ
โอ้หมอหมอหมอ
หมอหมออยู่หนองคายเป็นนังสี่เบิดติอยู่เนี่ย
เป็นแต่คอยผู้เดียว
ช่วยช่วยหน่อยคุณหมอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย คุณหมอเป็นอะไร
มันมาเป็นบาด
ดูนี่เนี่ย
รวย เดี๋ยว ไปเมารถเดี๋ยวไปไหมได้ไหม
เจ้าจะไปใส่อยู่
กูจะไปอุดรกูดอก
ไปเห็นอย่างอุดรหมอมาแล้ว
โอ้ยมากขนาดตาดีกับแค่แน่เว้ย เจ็บมาได้เห็นหน้าหมอกูจะตายตึมหมดนะ
โอ้ยเอ้า
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันมาเป็นบาด
มันมาเป็นบาดแต่ยังมามาตอนฉีดยาให้กูนะ จำเข็มกูเนี่ย
คุณหมอ
ตำรวจเป็นหยัง
ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง เอ๊ะคุณหมอคุณหมออยู่โรงพยาบาลหนองคายเนี่ยอยู่แผนกไหนครับ
พดุงคัน
แล้วแล้วเคยเคยเคยทำคลอดไหม
บ้านไปทำคลอดอยู่บ้านประโค
ปะโคยังคุก
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
หาคนผู้เด้อ
โอ้อยู่ดีไม่แห้ง
ตายบ้านละเดิน ไปใส่
คุณหมอเฮ้ยคุณหมอขู่แล้วนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยคนไข้หน้าจืดหมดเลย
อากาศมันร้อนกูจะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ย
เออจะเป็นลมแล้วเนี่ย
เจ็บก็เจ็บ
เป็นยังไงเนี่ย
ลบเอาเนี่ย
โอ้ย คนไข้จะได้ตีให้พุ่นผู้อยู่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเออนั่น หาอะไร
ดมแอมโมเนีย
อ๋อมันจะเป็นลมต้องดมต้องดม
โอ้โห
โอ้ ทำไมต้องมีเสียงด้วย
ค่อยๆได้ คุณหมอครับ
ฮะ
ไม่ต้องแล้วผมหายใจอิ่มท้องดี
ลบลบลบ
เห็นใจเธอ
ลบ
เสียดายยา
ไม่หายใจอิ่มแล้วลงเอง
หมอ
เดี๋ยวหมอตรวจให้
โอ
คุณหมอ้
ย
ตรวจตรวจตรวจให้หน่อย
เอามันมีผู้เดียวในพมเนี่ยอยากเห็นตอนมันรับใบปริญญาเด้เนาะ
โอ้ยเบิกดีพูดแล้ว
ย่างเข้าไปกับ
แต่มึงผู้เดียวก็เครื่องมือแล้ว
โอ้ เอารีบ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 
โอ้ย
คนไข้ อาการไม่เอา ไม่ยังระบาดเนี่ย
ว่าเป็นไก่ย่างหาดาว
เอาใส่หูให้หมอเนี่ย
ใส่หูให้หมอเนี่ย
เอา
คุณหมอ
โอ้ย
นาคุณหมอไปเฮ็ดมันจะใส่
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่ได้ก็ดิ
โอ้ย
โอ้ย เออได้แล้วเว้ย
โอ้ยเว้ย
ตรวจตรวจ
หมอครับ
จ้า
กรุณานั่งดีๆหน่อยครับ
ตรวจนอกพื้นที่ก็นั่งอย่างนี้แหละค่ะ
นั่งดีๆไม่ต้องมายิ้มให้ผม
ไม่ได้ยิ้ม
ไม่ยิ้มแล้วยังไงมีกลิ่นด้วย
โอ้ ก็หมอรักษาสุขภาพไม่ได้รักษา ค่ะ ขอโทษค่ะ
ตรวจตรวจ ทำไมต้องไปตรวจตรงนั้น
หมอชอบตรงนี้
โอ้ย
หมอผมไม่ได้เจ็บตรงนั้นนะ
เจ็บตรงไหน
เจ็บแอว
เจ็บแอว
ลักษณะนี้เอ็นโจม
โอ้ภาษาหมอเอ็นจม
แล้วจะ
เอ็นโจม
แล้วจะทำยังไง
ต้องฉีดยา
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
ท่านอายตายสิให้น้ำบ่
ท่านเจ้าตายสิออกไฟสุมตืม
เอาเอาเอา
ทำไมทำทำอะไรนั่น
หาเข็มก่อน
อุ้ย
หาเข็มฉีดยา
เข็มยุตลับ
โอ้
ลองยาคืออยู่หัน
เอา
ฉีดเลยครับ ฉีดเลย
โอ้ โอ้ยเจ้าแลนนี้เห็นยังอ่ะ
อ้าว
เอา
นั่นไงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เอาก่อนคือเศร้าเจ็บอ่ะเนี่ย แต่นั่นน่ะยาแรงด้วยนะนั่นน่ะ
เข็ม เข็มแท่งท้องหมอ
โอ้ตายแล้ว
อันตรายนะเนี่ย
กู้ภัยเบอร์สองกู้ภัยเราสี่เหตุล้มเองด้วยกู้ภัย
อ้าว กู้ภัย
กู้ภัยเบอร์สอง เบอร์สี่ด้วย เอา เอากู้ภัยหนองคายเป็นสิเดียว โอ้ยรถพยาบาลเพื่อน
โอ้โห ลากล่อเลยเว้ย
แล้วท้องไส้ด้วย เอาไม่เป็นไรจิตอาสาไม่ว่ากันช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าว อ้าว
จะไปตาย
โอ้ยพยานผีตายท้องกลม
ที่บอกเมืองนาเมืองไหนเป็นผิด ญาติก็ผีตายท้องกลม
คุณหมอ
ผู้ใดนะ
กู้ภัย
มาหยัง
จะมาเอาหมอไปโรงพยาบาล
เออ
นี่
คุณหมอต้องนอน
เอากระลูกเห็นหยังซะนะ
นั่นเออ
เอาไปไปโรงพยาบาลเนี่ย
เอาเร็วๆเลย ไปเร็วๆเลย
อุ้ย
เอาเคลียร์ทางด้วยน้องๆเคลียร์ทางด้วย
ทำไมแข็งนะเว้ย
ไปเลยกู้ภัยลงมาเลยเร็วด่วน มามา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
คนไข้ยังไม่ไปเลย
ไปน้ำเนี่ย
เนี่ย
ไปน้ำเนี่ย ไปน้ำกันตัวหามกันนะ
โอ้ โหยาสลบ
หันริ้วเลย เอามาใส่
เร็วๆเลยรีบๆเลย คนไข้หน้าเขียวหมดแล้วไปเลยกู้ภัย อ้าว
อ้าว
แล้วมึงหันหน้าเข้ากันแล้วมันจะไปยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คนไข้เพ้อแล้วนั่นน่ะ
คุณหมอ คุณหมอเป็นอะไร โอ้ไม่ได้ไม่ได้วางลงก่อนวางก่อน
เออเออ
ระวังก่อนโอ้ย
โอ้โห
อาการหนัก
เอาละ ออกลูกไม่ต้องโกนแล้วมึง
คุณต้องหันหน้าไปทางโน้น อ่า
เออ
เออถึงจะถูกคนนี้หันหน้าตาม
ใจเย็นกู้ภัยใจเย็นไปเลยไปเลย เอาทางด้วยนะเบาๆ ไม่ได้นะเดี๋ยวไปเรียกกู้ภัยประจักษ์เข้ามาเลยไป
โอ้ยแห้งโอ้ย โอ้ย โอ้ยเล่นก็ได้เด้อ
เอาเอาเอาขึ้นมาเปลี่ยนแล้ว แน่แน่โอ้ยเดี๋ยว มา เป็นบ้าจะไปใส่หมวกตำรวจมาเนี่ย มันคนละองค์กรมันใส่กันไม่ได้โอ้
เอา ราชการหลงกันละบัด
นั่น
เนี่ยบอกตัวเองกันไป